สวัสดีครับมาถึงไพ่ใบที่แปด สำหรับไพ่โหรา ซึ่งมีความแม่นยำสูงมากๆไพ่ใบนี้ก็คือพระราหูครับ คติทางโหราศาสตร์ไทยนั่นก็คือทายมัวเมา ให้ทายราหู ความหมายของดาวก็คือเทพเจ้าแห่งความมัวเมา ถ้ามองในเรื่องของบุคคลก็จะเป็นคนจีนนักเลง คนอันธพาล นักต้มตุ๋น คนขายเหล้า คนขับรถจ้าง นักเล่นกลมายากล หญิงโสเพณี นักค้าของเถื่อนทาสคนขอทาน คนจร ลักษณะนิสัย เป็นคนผิวขาวแดง หน้าผากเลี่ยน ปากมน ผมหยิก ลุ่มหลงอะไรได้ง่าย รูปร่างอ้วนตัวใหญ่ตาพองพุงใหญ่ พุงพุ้ย หน้าผากกว้างปากกว้าง พูดเสียงดัง ศีรษะเถิกหรือว่าล้าน ผิวดำหรือขาวซีด นิสัยชอบสังคมที่มันต่ำๆชอบดื่มขาดสติมากด้วยโมหจริต แล้วก็มักใหญ่ไฟสูง โมโหง่าย เชื่อคนง่ายหลงอะไรก็ง่ายไม่กลัวคน ชอบทำอะไรที่มันลนๆขาดสติ มักควบคุมสติไม่ค่อยอยู่ เจ้าอารมณ์ จิตใจอิจฉาริษยา ไม่อยากให้ใครได้ดีกว่า ถ้ามองในเรื่องของอวัยวะ ก็คือหน้าแข้งน่องข้อเท้าเท้า สถานที่ก็คือบ้านคนจีน หรือสิ่งที่เกี่ยวกับคนจีนศาลเจ้า พิพิธภัณฑ์คนจีนโรงภาพยนตร์ สถานที่ซึ่งมีกลิ่นไม่บริสุทธิ์บ่อนการพนันซ่องที่มืดที่อับส้วม คอกหมูโรงเหล้า ร้านขายสุรา สิ่งที่เก็บปฏิกูลพวกปุ๋ยโรงงานทำปุ๋ยที่ทิ้งขยะ วัตถุก็คือเงา ที่มีความมืด วัตถุที่ต้องอาศัยเงาฟิล์มภาพยนตร์ หรือวัตถุที่มองเห็นไม่ค่อยชัด สิ่งที่มันมัวมัวสิ่งที่ทำให้มัว ทองสำริดยางกรดด่าง ขยะมูลฝอยมูลสัตว์ดินโคลน สี สีสำริดสีคล้ำๆสีดำๆสีจางๆส่วนโรคก็คือโรคลมทุกชนิด โรคพิษสุราเรื้อรัง โรคอาหารเป็นพิษผิดสำแดง กามโรคโรคตามืดตามัวตาบอด โรคจิต อุบัติเหตุ ก็จะเป็นในส่วนของบนเครื่องบินตกจากที่สูงวาตภัยถูกยาพิษ พืช พืชประเภทมีแต่หัวไม่มีหนาม เช่นทุเรียน นะครับก็คือกลิ่น เห็ด รา แคคตัส สัตว์ก็คือช้าง หมู หนู นกขุนข้าง นกแขกเต้า ปลวก แมลงสาบ จุลินทรีย์ หรือพวกเชื้อโรค ดังนั้น ถ้าใครหยิบได้ไพ่ใบนี้ ก็คือพระราหู เราก็จะเอาทุกอย่างเนี่ยนะครับ มารวมกันเป็นความหมาย เวลาที่เปิดไพ่ได้ ก็แสดงว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงของการมัวเมาสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ อย่างไม่ลืมหูลืมตา ควรใช้เหตุผลให้มากกว่านะครับ ในช่วงนี้เพราะโอกาสที่จะผิดพลาดค่อนข้างสูง อาจเกิดผลดีหรือภัยมาพร้อมๆกัน คนที่คุณกำลังคบหานะฮะอยู่ในขณะนี้ควรดูให้ดีก่อนว่าเขาว่าเขาเข้ามาในทิศทางใดดีหรือไม่ดีเลวหรือไม่เลว อย่าเพิ่งหูเบา เพราะคุณอาจจะถูกหลอกลวงได้ แต่ถ้าคุณสนใจในทางศาสตร์ การเป็นหมอดู โหราศาสตร์ ไพ่หรือจะเป็นเลขเจ็ดตัว หรือเครื่องมือที่ใช้ในการทำนายดวงชะตาต่างๆ คุณก็อาจจะพบสิ่งมหัศจรรย์อย่างไม่คาดคิด การงานยังไม่ลงตัว ความรักจะเกิดการสับสน การเงินอาจได้มาจากการเสี่ยง แต่ก็หมดไปในเร็ววัน คนที่มีเชื้อชาติจีน จะแก้ไขปัญหาให้คุณได้ คุณต้องเดินทางไปในทางทิศพายัพจึงจะดี ดังนั้นเมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมา ก็ต้องเตือนสติด้วยการ จะต้องลืมตาให้กว้าง อย่ามัวเมางมงาย จนไร้เหตุผลนะครับ นี่คือความหมายโดยหลักๆ ที่นำมาให้คุณได้ ศึกษาแล้วก็ทบทวนนะฮะเรียนรู้ร่วมกัน เวลาที่ใครกำลังสนใจ อยากจะได้ไพ่โหรานี้ ไปเป็นเครื่องมือในการทำนายหรือพยากรณ์ดวงชะตาของลูกค้านั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อสำหรับไพ่ใบต่อไปครับ